ประชาชนชาวไทยทั้งหลาย บัดนี้ บรรลุอภิลักขิตสมัยขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2568 วาระเถลิงศกเช่นนี้ คือสมมติแห่งกาลเวลา ที่ช่วยสอนใจ ให้ได้ทบทวนถึงอายุที่ผ่านพ้น เป็นการอบรมตักเตือนตนด้วยตนเองว่า เผลอ กระทำสิ่งหนึ่งประการใด อันอาจผิดพลาดบกพร่องไปบ้าง จักได้ไม่มัวระเริงหลง ในวัยและในชีวิต แล้วจักได้เร่งกลับตัวกลับใจใช้เวลาที่เหลืออยู่อย่างคนไม่ประมาท เพื่อจะได้เร่งบำเพ็ญคุณประโยชน์ ให้สำเร็จประโยชน์ทั้งในทางโลกและทางธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดปีที่ผ่านมา ชาวไทย ต่างพร้อมเพรียงกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ ด้วยการบำเพ็ญคุณงามความดีต่างๆ เป็นอเนกประการ นับเป็นกุศลกิจที่น่าอนุโมทนา ชื่นชม ทั้งยังเกิดมีโอกาสพิเศษ ให้เราทั้งหลาย ได้ไปประชุมพร้อมเพรียงกัน อย่างเนืองแน่น เพื่อกระทำสักการบูชาพระบรมสารีริกธาตุซึ่งอัญเชิญจากมิตรเพศ มาประดิษฐานณท้องสนามหลวงถึง2 วาระ เหตุการณ์นั้นเป็นมงคลเช่นนี้ บังเกิดขึ้นได้ เพราะคุณธรรมสำคัญ ที่เรียกว่า ศรัทธา ซึ่งแปลว่า ความเชื่ออันประกอบด้วยเหตุผล ช่วยหลอม รวมน้ำใจไทย ให้ประสานเข้าเป็นหนึ่งเดียว ด้วยความสามัคคี เพิ่มพูนทวีขึ้น เป็นพละกำลังมหาศาล ค้ำจุนหนุนนำให้ชาติบ้านเมือง สามารถดำรงอยู่อย่างเข้มแข็งและมั่นคง มีชัยชนะเหนือปัญหาและอุปสรรคได้ตลอดมา ศรัทธา จึงอุปมาดุจแม่ทัพ คอยกรุยทางเหนี่ยวนำให้กุศลอื่นๆงอกงามติดตามมา เพราะความชั่วทั้งหลาย ล้วนเกิดจากความประมาท ส่วนความดีทั้งหลาย ล้วนเกิดจากศรัทธา หากบุคคลไม่มีศรัทธาเป็นตัวนำแล้ว กุศลธรรมอื่นๆก็จักไม่เจริญหรือบังเกิดมีขึ้น เพราะฉะนั้น ความศรัทธา จึงเป็นเครื่องปลื้มใจ และเป็นเพื่อนแท้ของทุกชีวิต เป็นพลังงานผลักดัน ให้ภาคเพียรเดินหน้า ไปประกอบกรณียกิจเพื่อประโยชน์จุลสุขของสังคมส่วนรวม ณ วาระขึ้นปีใหม่นี้ จึงขอให้คนไทยทุกคน ตั้งใจประคับประคองความศรัทธาไว้ อย่าให้หวั่นไหว ทั้งต่อคุณพระรัตนตรัยทั้งต่อสถาบัน อันเป็นหลักชัยของชาติ และต่อคุณธรรม คือความดีงามทุกประการ เพื่อให้บังเกิดมีขวัญแห่งชีวิต ทรงฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ เป็นความพร้อมเพรียงแห่งชน ผู้อยู่ร่วมกันเป็นหมู่ ซึ่งย่อมยังความเจริญรุ่งเรืองให้สำเร็จได้สมตามความมุ่งหมายทุกประการ ขออำนาจ คุณพระศรีรัตนตรัย และกุศลจริยา ทุกท่าน ร่วมกันบำเพ็ญ เป็นเครื่องพิทักษ์รักษาประเทศชาติและประชาชน ดลความโสมนัสพระราชหฤทัย ให้ประสิทธิ์ ในสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าทั้งสองพระองค์ ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ เพื่อจะได้ทรงเพียบเพ็ญด้วยพระบารมีธรรม และขอประสาทพร ให้ชาวไทย จงสำเร็จสมมโนรส ในสรรพกิจอันเป็นไปโดยชอบ ผ่านประกอบด้วยธรรม นำความผาสุกสวัสดี มาสู่เพื่อนร่วมชาติ ตลอดพุทธศักราช 2568 นี้ โดยทั่วหน้ากัน เทอญ ขอเจริญพร
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสุขสันติความเมตตาและความจำเริญจากอัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้า จงประสบแด่ทุกท่าน เนื่องในโอกาสวันขึ้นศักราชใหม่พุทธศักราช 2568 ข้าพเจ้าขออำนวยพรจากอัลลอฮ์ พระผู้อภิบาลแห่งสากลจักรวาล ได้โปรดดลบันดาลให้พี่น้องชาวไทยมุสลิม และพี่น้องร่วมชาติร่วมแผ่นดินทุกคน มีความสุขความจำเริญ มีสุขภาพกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีสุขภาพจิตที่ผ่องใส ขอให้การเริ่มต้นศักราชใหม่นี้ เป็นการเริ่มต้นที่เปี่ยมล้นด้วยพลังแห่งความเข้มแข็ง มีความหวัง ความปรารถนา ในการต่อสู้และเอาชนะวิกฤตต่างๆ ทั้งภาวะอุทกภัยและภาวะภัยแล้งที่ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ทั้งในประเทศไทยและหลายพื้นที่ทั่วโลก อันเป็นบททดสอบที่เกิดขึ้นเพื่อให้มนุษย์ได้ไตร่ตรองและใคร่ครวญในการปรับวิถีการดำรงชีวิตความเป็นอยู่ให้สอดคล้องกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้น ศักราชนี้ขอให้คนไทยทุกคน ได้เพิ่มความรักความปรารถนาดีต่อกัน เพิ่มความรักความอบอุ่นและความห่วงใยแก่เยาวชน อันเป็นบุตรหลานและอนาคตของชาติที่กำลังเติบโตในสังคม ยุคไร้พรมแดน และถูกห้อมล้อมด้วยสิ่งเย้ายวนหลากหลายรูปแบบ ขอให้พ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนได้ใช้ความพยายาม ความอดทน ความมีเหตุมีผลในการอบรมสั่งสอนบุตรหลานของตน ควบคู่หลักธรรมคำสอนของศาสนา ขอให้คนไทยทุกคนทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนา มีความสุขอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข มีความเคารพในสิทธิและหน้าที่ที่มีต่อกัน ด้วยความรักความเข้าใจ ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ทั้งในยามทุกข์และยามสุข และขอให้รักษาไว้ ซึ่งความงดงามของสังคมพหุวัฒนธรรม อันเป็นอัตลักษณ์สยามประเทศที่โดดเด่น และสร้างความประทับใจแก่ชาวต่างชาติที่ได้ยินและได้มาเยือนในโอกาสนี้ ข้าพเจ้าขออำนวยพรจากเอกองค์อัลลอฮ์พระผู้เป็นเจ้า ได้โปรดอภิบาลบันดาลให้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบรมวงศานุวงศ์ ทรงพระเกษมสำราญ พระสุขภาพพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ และขออำนวยพรให้คนไทยทุกคน มีสุขภาพพลานามัย ที่แข็งแรง มีจิตใจที่เข้มแข็ง ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในครรลองแห่งสัจธรรมคำสอนของศาสนา ทำตนเป็นผู้ให้และเสียสละเพื่อสังคม และขอให้แผ่นดินไทยได้รับการปกปักรักษาให้มีความสงบร่มเย็น และมีความมั่นคงเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นตลอดไป
ด้วยความรักและมิตรไมตรีในนามของพระเยซูเจ้า ขอแสดงความนับถือ ความปรารถนาดี และคำอวยพรอันอุดมมาถึงท่านในเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่นี้ และบัดนี้ เราทุกคนได้มีชีวิตก้าวเข้าสู่ปีใหม่ 2568 หรือคริสตศักราช 2025 สำหรับเราคริสตชน สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้ประกาศให้ปีนี้เป็น Jubilee Year หรือปีศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเป็นประเพณีดั้งเดิมที่ทรงประกาศให้ทุกๆ 25 ปีเป็นปีศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งในปีนี้พระองค์ทรงใช้ชื่อว่าปีศักดิ์สิทธิ์แห่งความหวัง พี่น้องที่รักทุกคนทราบดีว่าความหวังคืออะไร ความหวังดำรงอยู่ในหัวใจของเราทุกคน เป็นความปรารถนา และความหวังถึงสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้น แม้เราไม่ทราบว่าอนาคตจะเป็นเช่นไร กระนั้นก็ดี บางครั้งความไม่แน่นอนในเรื่องอนาคต อาจก่อให้เกิดความรู้สึกขัดแย้ง เปลี่ยนจากความเชื่อมั่น วางใจ กลายเป็นความวิตกกังวล จากความมั่นใจ กลายเป็นความลังเลใจ ดังนั้นขอให้ปีศักดิ์สิทธิ์นี้ ปีใหม่นี้เป็นโอกาสให้เราแต่ละคนฟื้นฟูความหวังขึ้นใหม่ พระวาจาของพระเจ้าจะช่วยเราให้พบเหตุผลสำหรับความหวังนั้น เพื่อนำความหวังนั้นไปสู่บุคคลรอบข้าง สมาชิกในครอบครัว สมาชิกที่ทำงานในชุมชนของเราจนกลับกลายเป็นของขวัญเพื่อให้สังคมไทยของเรามีความสงบสุขสันติอย่างแท้จริง ขอพระพรอนุดมที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทรงเชิญชวนพวกเราทุกคน ให้ก้าวเดินในวิถีอารยธรรมความรักความเมตตา นำสันติสุขมาสู่สังคมไทย พร้อมทั้งเป็นการถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี กับทั้งพระบรมวงศานุวงศ์อันเป็นที่รักยิ่งของเรา และสำหรับพี่น้องชาวไทยทุกคนโอกาสปีใหม่ 2568 นี้ ด้วยความสมบูรณ์พร้อมทั้งสุขภาพและพลังใจที่เข้มแข็งมั่นคงโดยทั่วหน้ากัน ขออำนวยพร
ในสุภวาระขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2568 ข้าพเจ้า ขอประทานพร จากพระศิวะ พระวิษณุ พระพรหมา ได้ทรงโปรดประทานพร ให้ประชาชนชาวไทย ตลอดจนเพื่อนมนุษย์ มีความสุข มีความเจริญ ปฏิบัติหน้าที่ของตนของตนโดยธรรม มีปิติ ที่จะทำงาน ด้วยความสุข โดยธรรม ธรรมที่พระพรหม ประทานให้กับมนุษย์ มีเมตตาซึ่งกันและกัน แนะนำส่งเสริม สิ่งที่ดีงามให้กันและกัน กรุณา สงเคราะห์ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ โดยธรรม มุทิตา ยินดีในการปฏิบัติธรรม ของเพื่อนมนุษย์ อุเบกขา มนุษย์เราทุกคน ต้องวางเฉย ในบาป ขอความเป็นมงคลนี้ อยู่กับท่านทั้งหลาย โอมสานติ สานติ สานติ
วาเฮกุรุจีกาਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। เนื่องในอภิรักกิจสมัยขึ้นปีใหม่พุทธศักราช 2568 กระผมนายปินเดอร์ปาลสิงห์มาดาน นายกสมาคมศรีกุรุสิงห์สภา ในนามของสิริกุรุสิงห์สภา องค์กรกลางของชาวไทยที่นับถือศาสนาซิกข์ ขอตั้งจิตอธิษฐานต่อพระผู้เป็นเจ้าวาเฮกุรุ ขอพระองค์ได้โปรดประทานพร ให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ มีพระราชประสงค์จำนงหมายสิ่งใด ขอสำฤทธิ์ดังพระราชฤทัยปรารถนา ทรงเป็นมิ่งขวัญหลักชัยแต่เหล่าประสบนิกรชาวไทย ตราบกาลนิรันดร์ ปีพุทธศักราช 2568 นี้ ขอตั้งจิตอธิษฐานต่อพระผู้เป็นเจ้าวาเฮกุรุ ขอพระองค์ได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ศาสนิกชนชาวไทยทั้งหลาย มีชีวิตที่ดี มีความสุข ความเจริญ และสำเร็จผลในสิ่งพึงปรารถนาทุกประการ แต่การที่เราจะได้พบกับความสุขนั้น เราจะต้องปฏิบัติตามศีลธรรมอันดีงาม ตามหลักศาสนา ตามหลักพระธรรมคำสั่งสอนไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน คนที่รักใคร่ในธรรมจึงมักเป็นผู้ที่ร่มเย็นเอง และนำความเจริญมาสู่ผู้อื่นอยู่เป็นนิจ จงตั้งจิตมั่นอยู่ในความไม่ประมาท ยึดมั่นในหลักความพอเพียง เราก็จะประสบความสุขในชีวิต ขอท่านทั้งหลายจงมั่นคงในความชอบธรรม เพื่อความเจริญ ทั้งความสุขของตนเพื่อประเทศชาติและส่วนรวมเถิด ขอความรักและสันติสุขจงประสบแต่ท่านทั้งหลาย และเหล่ามนุษยชาติทั้งมวลเถิด วายกุจิกาขัลสาวายกุจิกีฟเต